อันนี้รุ่นแรกเลยพี่ของเปิ้ลนิยมเปิ้ลนิยมงัวโอเค
อืม
ถ้าวัวรุ่นแรกก็ได้ ก็แพ้หมดนะพี่ผ้าพี่อะครับ อันนี้พ่อดาบท
อืม
ครับเดี๋ยวลองเราคัดที่มีราคาคือก่อนน้อยเนาะ คือสินนี่ก็ย่อยแล้วพี่ อันนี้ย่อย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 
อ๋อพี่ตามมาจาก TikTok เลยอะพี่
แน่นครับ
นี่อะไร ต้องถามราคา แต่ชุดชุดพวกนี้ย่อยหมดเลยลูกพี่
อืม
ครับ ต้องถามราคาชุดชุดนี้ดูพี่ตีเท่าใดอะครับ
ได้ลองว่ามาดูครับ
ไอ้มูนี่มันแปลงนะพี่อย่างเอี้ยมมีโคตรก็ขายได้พันกว่าบาทเนี่ยพันหนึ่งน้องซื้ออันนี้ก็ขายพร้อมผ้ายันกับพันกว่าบาทเป็นจันลอยหลวงพ่อดาบทเราเลยเนาะ
อืม
ครับขายได้ประมาณน้องไปซื้อประมาณพันลูกก็ขายได้พันกว่าบาทเหมือนกันแล้วพี่สวยๆเลยนะแต่อันเนี้ยมันย่อนสวยพี่ผมตีแค่ห้าร้อยละกันถ้าได้เนาะ
อืม
หลวงปู่ชอบสภาพนี้นะพี่ อยู่ประมาณสองพันห้าสามพันอ่ะน้องซื้อสองพันละกันพี่ อันนี้ผมตีราคาคร่าวๆนะครับพี่จะขายก็ได้มาขายก็ได้ครับ อะไรทองหลวงปู่ตื้อเหรียญนี่นิยมพี่
อืม
นิยมขายได้สภาพนี่ก็ประมาณห้าหกพัน แต่ว่ามันมีคราบเลอะคราบอย่างนักนะพี่ผมตีคือสี่พัน
ครับนั่น ผมคนเฒ่าเนาะ
ครับ
อืม
แม่น
ผมน้ำไอ้นั่น
ผมตีคือพี่สี่พันลูกพี่
อืม
ลูกพี่ลองดูอ่ะ ได้ก่อนอ่าพี่ตีคร่าวๆเนาะสี่เนาะห้าเนาะพี่เนาะ
อืม
ห้า อ่าหกเนาะพี่เนาะหกเจ็ด แปดอ่าลูกพี่ แปดห้า
เก้าป่ะเก้าพัน
ยอมน้องเตอร์ซื้อเพลงได้พี่
ผม ก็ได้ตังค์
เนาะ เดี๋ยวน้องจะมารอดนะลูกพี่
เอาได้ได้ได้ครับได้ครับ
เนาะ ครับผมขอบคุณด้วยนะครับแม่ครับเดี๋ยวมีอย่างไอ้ลองส่งรูปมาครับภาคภาคกลางภาคใต้เล่นหมดนะพี่ขอแค่ราคามันได้กัน
อันนี้พี่ตามมาจากอะไร TikTok ไงพี่
TikTok ครับ
TikTok
ตามมาจาก TikTok
อ่าพี่ขอเลขบัญชีเลย
เดี๋ยวจะไปคัดแบบหน่อย
นี่นะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเช่าจริง
เข้าแล้วครับผม
ไปทำคอนเทนต์ใน TikTok พี่ขอบคุณเจ้านะครับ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 
<laughs> เพื่อมีคนตามมาอีกพี่
ดีนะทำอย่างนี้ดีนะ
ดีดีทำ TikTok ดีครับครับ
โอเคผมครับขอบคุณนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ มีกี่องค์อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าองค์
ห้าองค์
แปดพันห้า
รูปอาจารย์ฟั่น
นะ
ปิดตาปูสิมมะละกอปุตตื้อเหรียญปูชอบจันลอยพระดาบท
โอเค
โอเครู้เรื่องนะครับผมแปดพันห้า
ฝากฝากไว้ไหม
จะได้ จะได้ค่ากะปิน้ำปลาไหม
รับเช่า รับเช่า
รับเช่าวัตถุมงคลพระเครื่องยอดนิยมนะพี่นาส่งเข้ามาหรือว่ามาที่ร้านก็ได้นะพี่นาตามไลน์แอด แอด เจ เอ ซี เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด ขอบพระคุณครับ